สวัสดีครับผู้ฟังครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศร้านลาบ
โอ้โห
อะไรไหมเผลอแป๊บเดียวตำรวจมาเลย
ตำ ตำรวจลงก่อนตำรวจ
ตำรวจมาตำรวจมารวบลุงไปแล้ว
ตำรวจลงเลย
ครับผม
จะว่าจะว่าไปแล้วถ้าจัดรายการแบบเมาเมานี่ผมว่ามันมีความสุขนะ
โอ้ยสุกฟอดฟอดเลย
มัน มันมีความสุขนะ
ครับ
เออ
น้องชายคนนั้นนี่นี่ดื่มไปเท่าไหร่แล้วทำไมถึงหัวฟัดหัวเฟียงอย่างเงี้ยฮะ
ดื่มไปนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ฝาเดียว
สี่ฝา
ที่ฝาเป็นฝาโอ่งด้วย
โอ้โห สีฟ้าเมาขนาดนี้เลยเหรอ
สี่ฝาเองสี่
โอ้โห
น้อง
ฝา
ลุงดื่มไปไหน
ชายคนนี้นี่ดื่มฝาเข้าไปด้วยแน่ๆแล้ว
ใช่
อืม
น้าคนนี้เพิ่งมา
อ๋อมานานแล้ว
มานานแล้ว
นะ
แล้วนี่นั่งสามชั่วโมงทำไมโต๊ะโล่งอย่างนี้ล่ะ
อ่า
โอ้ ว่าพอ
ค่าที่เขามีราคาพี่มัน
ไอ้หนุ่มฟังก่อนพอแก้วยังไม่แตะถึงพื้นก็กระดกหมดแล้ว
โอ้
แล้วถั่วกินแต่ถั่วหยิบทีละเม็ดด้วยจะนั่งนั่งยันเช้าแล้วจะเอารายได้อะไรล่ะพี่
โอ้ย ถั่วไม่กิน
กินอะไร
กินมะขามเปียก
มะขามเปียก
โอ้โหเจ๊งชนแท้
แล้วมะขามเปียกนี่รู้สึกว่าจะเล็มมาตรงต้นหน้าร้านด้วย
โอ้โห
เมาฟรีอย่ามีฟอร์มพี่ชายเอาหน่อย
โอ้ โหยเขาเรียกเมาฟรีนะมีเกียรตินะพอนเน็กเอ้ยสวัสดีพอนเน็กด้วยนะวัน
ผมบอก
อ่า
นี้เข้า
โอ้ย
สวัสดีครับ
สู่เทศกาลสงกรานต์ของเรานะ
ผมบอกน้ากับน้องเลยเลยไว้เลยว่า
อืม
ครับ
เออ
สงกรานต์นี่ผมชอบมาก
โอ
ทำไมอ่ะ
้
แผงงาดองผมนี่จากเงียบๆนะสงกรานต์นี่คือคืน
โอ้มากันคึ้มเลย
โอ้โหน้ำบ้างล่ะแป้งบ้างล่ะ
โอ้ย
ไม่มี
ขัน
โอ้โห
เงินไม่มีมา
มีขันด้วยไหม
เออนึกว่ามาอุดหนุน
เออ
โอ
เ
อืม้
ตายแล้ว
ออ
เนี่ยสงกรานต์นี่ผมเตรียมเตรียมงานใหญ่เลย
อ๋อ
คือว่าเตรียมอ่าสูตรพิเศษเตรียมแบบยอดอะไรเด็ดๆไว้ entertain คนเห
เออ
โอ้ยพวกนั้นคนไม่ซื้อกิน
รอ อ้าวอะไรอ่ะ
อ้าว
แต่เม็ดแมงลักสีน้ำแข็งแป้งนี่ขายดีนักแหละ
โอ้โหน้ำเงิน
โอ้โห
เพราะว่าผมบอกได้เลยว่าวัยรุ่นสมัยนี้นะ
ครับ
เออ
ถ้ามีแป้งดินสอพองเหมือนมีอำนาจ
ทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
ถ้าแป้งละเลงมือน่าจะยีนมใครก็ได้ มันเป็นช่วงนอกกฎหมายพี่
<laughs>
อ๋อมันเป็นช่วง
ชาย
อ๋อ
ว่าตลาดมืด
อ๋
มันเป็นช่วงนอกกฎหมาย
อื
อ
แล้วถนนนี่ปกติจราจรปิดได้เท่านั้น
ม อืม
เออ
นายกนี่เวลาจะไปนี่ยังไม่ปิดถนนไม่ได้เลย
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
อืม
แต่พวกสงกรานต์นี่ใครก็ปิดถนนได้
ใช
โอ่
กูอยากจะตั้งถังกูตั้ง
้
ถูก
รถมอเตอร์ไซค์มากูอยากจะโบกมือดักกวักมือเล่นกูทำ
กูสาดเลย
แล้วนี่ถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็สาดน้ำใส่หน้าแต่เป็น
อ่า
อ๋อ
ผู้หญิงเอาแป้งยีนม
อ๋อ
ขาดแค่ข่มขืนเท่านั้นนะพี่ชาย้
โอ
โอ้โหบ้านป่าเมืองเถื่อน
แล้วทำไมน้าเห็นแล้ว
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วน้าไม่ห้ามเขาล่ะครับ
ทำไมเห็นเยอะเลยกันพ่อหนุ่ม
อะไรนะถามว่าอะไรนะ
ทำ
ทำไมไม่ห้ามอ่ะ
ทำไมไม่ห้ามเขาล่ะครับ
ทำไมห้าม ก็ก็ปัดกับเขาด้วยเนี่ยแหละโอ้
<laughs>
ถ้าห้ามก็ลองต้องตัดมือตัวเองแล้ว
พยายาม พยายามผมพยายามห้ามรุ่นน้องแล้ว
เออ เออ
ว่าอย่าเอาแป้งไปยีนมเขา
ให้ทำไงฮะ
ถ้าไม่สวยอย่าไปทำ
โอ
อื
งาม
ม
้
เท่านั้นถึงจะเล่น
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวเสียมือหน้าด้วงเดี๋ยวมือมือจะคันเปล่าๆ
ตายตาย อย่างนี้นี่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะเ
โอ้ย
เออ
พราะว่ามีแต่เสียงบีบแตรปรีนปรีนอยู่ตลอดเลยสิพนม
บางคนไม่สวยนะพี่พี่ชาย
อืมยังไงอะ
เออ
มันวนมาซะสามรอบเลย
ทำไง
เออ
อ๋อ
มาล่อให้ยี
อ๋อมาลอยยี
โอ้
ไอเรา
แต่เราเลือก
เราเลือก
เออ
อืม
สวยๆนี่เราปะบางทีไม่สวยหน้าด้วงวนสามรอบนะ
อืม
ฉีดดีดีทีไล่อะ
เออ
โอ้
ยังไม่อยากจะไป
คน
โห
โอ้ยคนไม่ใช่เพี้ยนะ
โอ้ยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มโหดจริงๆ
เออ
ไอ้นี่ก็เปรียบเป็นเพี้ยเลยโอ้โห
เปรียบชวัชพืชเลย
เออ
เออ
สงกรานต์นี่ผมไม่เคยสั่งซา
โอ้โห
โอ้โห
ฟังเสียงก็น่าจะรู้แล้วล่ะพ่อหนุ่ม
ผมบอก ผมบอกได้เลยว่าผมแฟตตลอดงาน
โอ
อ๋อ
อ้ย่ามาคิดว่าผมดื่มแอลกอฮอล์
อ้าวเหรอ
อ้าวแล้ว
ลำพังวิถีชีวิตผมก็ชวนเมาจะแย่อยู่แล้ว
แล้วไม่ดื่มแล้วมันจะสนุกคึกครื้นหรือ
ผมมีวิธีการคึกคืนแบบไม่ต้องดื่ม
เออ เอายังไงอ่ะ
ยังไงยังไง
นิ้วนิ้วซ้ายนี่บีบหูขวา
นิ้วซ้ายบีบหูขวา
อืม
มือขวาลอดช่องออกมา
อ่า
มือขวาลอดช่องออกมา
ก้มตัวเก้าสิบองศา
เก้าสิบองศาปักพื้นเลย
อ่า
ปักพื้นแล้วหมุนจนกว่าจะเมาพี่เอ้ย
โอ้
โอ้โห
ย
คุ้นเหมือนเรียนรอดอเลย
โหนี่เราเมาเราเมาประหยัดมากนะ
หมุน หมุนสองรอบนี่พอกึ่มกึ่ม
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดอยากอยากปาร์ตี้เพลง
ถ้าเมามากอ่ะ
เอ้ย
มันตืด
เออเออ
อยากพับเลย
ใส่ซะสิบห้ารอบ
อ๋อ
โอ้โห
มีมีอ้วกมีมีอ้วกอ้วก
โอ้
นี่เรานี่เรา
เป็นอ้วก
entertain หรือโดนทำโทษรอดอเนี่ย
หรือบางทีนะพี่บางทีทำอย่างนั้นน้ำในหูไม่ทำการ
ยังไง
เออ
อันตราย
อาถูกอันตราย
อันตรายอันตราย
ยากันยุงขด
โอ
อ๋อ
จุด้ใต้โต๊ะ
จุด
โอ้
ปกติโต๊ะหนึ่งจุดขดหนึ่ง
ใต้โต๊ะ
จุดคนเดียว
ขดหนึ่ง
นี่โต๊ะหนึ่งมาสี่คนใส่แม่งสี่ขดเลย
โอ้
โอ
ยังไง้ก็เมา
ย
โ
พี่ชาย
ไม่ไปจุดในเต็นท์ซะเลยล่ะแก
ห
โอ้โหเกรงว่าจะตายในนั้น เมาเป็นแฟต
โอ้โห
โอ
ทางใต้
้
นี่นี่แถว
นี่ทางใต้น้องผมอยู่ทางใต้
เอามีทางใต้ด้วยเหรอ
อ๋อ ทางใต้ทางใต้เป็นไง
กินอะไรใบกระท่อมหรือเปล่าหรือว่าสี่คูณร้อย
ทางใต้ ทางทางนั้นแหละสี่คูณร้อยเพราะอะไร
สี่คูณร้อยนะ
เด็กแถวนั้นเขากินแอลกอฮอล์ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วกินอะไรกันน่ะ
เป็นศาสนาก็บังคับ
อ่าไม่ได้
ใช่
มันกินสี่คูณร้อย
ไม่ได้
อะไรบ้างล่ะ
เอ้า
สี่คูณร้อยส่วนผสมสี่อย่าง
สูตร
สี่อย่าง
มีอะไรบ้าง
ยาฆ่ายา
อย่าโอ้โหแม่ยาย
เออโอ้
ยากันยุง
โอ
ยากันยุง
้
แล้วก็ยาแก้ไอ
โอ
กาแค่ไอ
แล้วก็ยายาอะไรสักอย่างรู้สึกจะยาลดน้ำมูก
้ โอ้
โอ้
ผสมรวมกันเท่าขวดเท่าขวดชูกำลัง
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มไอ้
เออเออ
โอ้
ยาลดน้ำมูกไม่ใช่นะจริง
เออ
ไม่ใช่
เห็นผงขาวๆเขาไม่ได้ป่นนะ
เออ
นั่นคือผงในหลอดฟลูออเรสเซนต์พ่อหนุ่ม
โอ้โห
โอ้
กินแล้วมันวิ่ง
โอ้โหตีนีออนก่อนด้วย
สูตรพี่ชายนี่เมาสว่าง
มันวิ่ง
เมาโกลกันเลยล่ะ
เดี๋ยว หัวได้เส้นแล้ว
โอ้เลิกเส้นแล้ว
โอ้มึงแดกคนเดียวเถอะ
โอ้โห
เหรอ แถวบ้านนี่นะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรช่วยเลย
ยังไง ยังไง
เออเออ
เดินไปบอกลุงขับรถตุ๊กๆเลยให้เบิ้ลเครื่องแรง
พี่ชาย
โอ
ๆแล้วจมูกนะซุกปลายท่อเลย
้ โห
โอ้โห
โอ้ยเมายันตับเลย
ไอ้
ไอเมานี่เชื่อ
เออ
อืม
แต่เงาหน้านี่ดำเลยเสียจะเสียบุคลิกเอา
เออมัน
ถามหลายคนถามหลาย
อ้าวแล้ว แถวบ้านหลานชายมีเมาไงบ้างไหม
หลายชายมีมีเรามีเมาไหมอ่ะ
มีอะไรเมาไหม
มีมีมี
เมายังไง
แถวบ้านผมนี่เมาเมารักนะ
ผมเมาลัง
เมารักนะ
เอาไอ้นี้ออกลิเกซะแล้ว
โอ้
เขามาสายเขามาแรงๆไอ้นี่
เมา
ทรงโรแมนติกซะแล้ว
เมามาตั้งแต่กุมภาแล้ว
เมาแล้วกูมาแล้วนะ
ยังไม่สั่งเลย
โอ้โห
โอ้
นี่ผ่านเชงเม้งมารักมันยังไม่ช่วยอะไร
ย ยังไม่ช่วยอะไรเลย
อ่าบรรญาติอ่าวิญญาณบรรพบุรุษก็สกัดความรักไม่ได้
โอ้อาเจกอาม่า อาเจกอาม่าไม่ช่วยเลย
ถูก เออ
ทะลักมาถึงสงกรานต์กันเลย
เออ
เมารักก็ดีนะอย่าถึงกับเมาล้มแล้ว
อ่า
เสียการทรงตัว
<laughs> เออ
ตอนนี้หลายคนสงสัย
เออ ครับ
ครับ
ว่าเมื่ออยากใจหยุดกันทันที บอกได้เลย
<laughs>
ทำไม
ว่าห้ามยาก
ทำไมมันซุ้มหยาดดองขนาดนี้
อาการมันนี่
เออ
เอาละ
มันห้ามยาก
น้าจ๋าน้าน้าจ๋าแล้วก็เออผึกจ๋า
ว่าไง
ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้เราก็ต้อนรับเทศกาลมหาสงกรานต์นะฮะ
เออ
ครับ
ก็ฝากบอกว่าตั้งแต่สิบสอง
ดี
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเลย
อ่า
อืม
รู้สึกว่าเขาหยุดกันเยอะนะครับ
โอ้ยาวเลยครับ
หยุดน่าเกลียดผมบอกได้เลย
น้าไปไหนหรือเปล่าฮะ
ไปทำงานเชียงใหม่
โอ้โหคุณเบืองคุณเบืองอยู่ไหนอยู่กรุงเทพหรืออยู่ไหน
อื มอืมอืม อยู่เชียงใหม่ครับ
โอ้นี่ไปด้วยกันเหรอ
เอานะไปเมื่อไหร่
อ้าว
โอ
อ่ะ
ผมบินพรุ่งนี้เช้าเลย
้ โอ้ตาย
ผมไปสิบสามนะ
ไปสิบสาม
สิบสามสิบ
กลับเมื่อไหร่
อืม
สี่สิบห้า
อ๋อ
ยาวเลย
ผมไปพรุ่งนี้เช้าสิบเอ็ดเช้า
แล้วกลับเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
สิบสี่เย็นเย็น
โอ
เพ้ราะว่าสิบห้าสิบหก
อยู่ยาว
มีมีอะไรบ้างฮะ
สิบห้าสิบหกนี่ต้องให้เวลาคุณดวงเดือนกันหน่อย
คุณดวง
อ๋อ
รดน้ำดำหัวคุณแม่
เดือน อ๋
อ๋
นิดนึง
อ
ตอนนี้คุณดวง
อ
รถแม่นะ
เดือนบอกว่าลูกชายไม่มีเวลาให้
อืม
อ๋อ
แทบจะดมกาวอยู่แล้ว
อืม
โอ้โห
ผมก็เลยจะบอกผม
อ้าวไหนไหนบอกติดซีรีส์ไง
เออ
โอ้ดูกันจนหมดบ้านแล้วคุณดวงเดือน
อืม
เออ
บอกว่าผมบอกคุณดวงเดือนแล้วว่าผมเลี้ยงคุณดวงเดือนเต็มที่
ครับ
อืมอืม
อืม
อย่าเที่ยวกลางคืนกับเสพยา
อ๋
อ๋
ก็พอ
อแต่เราไม่ได้ให้ความอบอุ่นแม่นี่เราให้แต่ตังค์อย่างเดียวอ่ะ
อ เออเออ
ตอนนี้คุณดวงเดือนนี่นี่รู้สึกลักษณะตั้งแต่พ่อไม่อยู่นี่หันไปคบทอมแล้วตอนนี้
เออ โอ้ โหมีปัญหาหนัก
โอ้ใจแตก
โอ้ปัญหาหนัก
โอ้โห
มีแม่กับเขาคนก็เริ่มใจแตก
โอ้โห
โอ้โห
แล้วต้องกลับไปดูแลแล้ว
โอ
โอ้โห
โอ้ตายตายตายไอ
้ย
เอาเอาเอา
การไม่มีเวลานี่มันเป็นภัยเหลือเกิน
ของฉันนี่ดูแลแม่อยู่กรุงเทพเลย
เออเออ เออเออ
แม่ดวงแม่ดวง
แม่ดวงดูแลแม่ดวงอยู่กรุงเทพ
อืมอืมอืม
ผมบอกได้เลยว่าพี่
ก็แต่กลางคืนนี่กลางคืนนี่อ่าสิบสามกับสิบห้านี่อยู่สลิม
อ๋
อ่า
โอ้โห
อ
ปราสาทมหาสนุก
เออ
ผมจะเป็นเจ้าของปราสาทเลย
เออ
ให้ทุกท่านเนี่ยมาถล่มทำลายด้วยน้ำ
โอ้โห
โอ้โห
เราจะป้องกันกันอย่างเต็มที่
เอาน้ำมาสเปรดใส่เราอย่างนี้
ใช่
ผมได้ข่าวว่าพี่โป้งนี่เป็นใหญ่แถวสลิมเลย
โอ้ปีนี้
วันไหนบ้างวัน
อ๋อ
สิบสามแล้วก็สิบห้าสิบสาม
ไหนบ้าง
อ๋อ
นี่ผมป้องชาวสิบสี่นี่เอ่อ
เออ
โจบี้ออยแล้วก็เออนั่นแหละก้านคอกัดเขาอะ
โจอีบอยเออ กางกอขับเออ
ใช่
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วสิบห้านี่ผมซัดต่ออีกวัน
โอ้ฉายเดียว
สิบสามสิบห้าสองวันเลย
โอ
ผมบอกได้เลย้ว่าสงกรานต์นี้นะ
ขอให้ไปกัน
เออ
ใครยึดสลิมได้คนนั้นครองโลก
ถูก
โอ้ใช่ใช่
พี่โป้งนี่ได้กับเขาสองวันเลย
ได้เขาสองวันเลย
ยาวบอกกันเลยว่าไปให้ใส่กันยาวๆ
เงาเงาเงาวันเล่นเงาเงาสาวตุ่มตุ่ม
อ๋อ
ผมจำได้เมื่อเหตุการณ์นั้นเกือบสิบปีแล้ว
อ่ะ ครับ
ทำไมครับนะ
ครับผม
ผม อัครพลแล้วก็พี่โป้ง
อ๋
สามคน
สามคนเราจัดเสร็จ
อ
อ่าจัดเสร็จ
อาฟีเอมีงานสงกรานต์
อ่า โอ้โหกำลังมันเลยช่วง
อืม
ไอ้สามตัวนี่ก็ไปเลย
นั้น อ่า
ไอ้ไปว่าเฟิงแกนนำโดยอัครพล
ฟิ วอ่า
โอ้พี่พี่โจ้นำเหรอ
พอไปถึงหน้างานอัครพลเหมือนมีหญิงมาเรียกหาย
เออ อ่
อ่า
เหลือไอ้เน็กไก่แปะอยู่สองตัว
าไปแล้ว อ่า
เออเออ
เออเออเออ
ทำยังไงดีจะเดินเข้าไปโอ้โหคนเป็นล้านคุณนาย
คนล้อมลุมเลย
โอ้เยอะเบียดกันสาดกัน
มองมุมไกลดิน้ำนี่ข้ามกันเป็นงาช้าง
เออ เออ เออ
เออ
ปังปัง
เออ
เออ
ปังปัง
เออ
เออ
ปรากฏว่ามีคนเดินเอาน้ำขวดขาวมาขาย
เออเออ
เออ
พี่เข้าไปเนี่ยคนละขวดรับรองปลอดภัย
เออ
เออเออ
ผมคิดในใจมึงจะบ้าเหรอ
เอ
เออ
อ
ขวดเดียวจะไปพอสาดได้ยังไง
โอ้เขาสาดกันวุ่นวาย
ครับ
พี่ไม่ต้องเอาไปสาด
อืม
อืม
คนขายบอกพี่เอาไปป้องกันตัว
เอ้ายังไงอ่ะ
ยังไงวะนะ
เราก็ไม่เข้าใจผมกับพี่ป้องถือน้ำขวดขาวไปปรากฏ
ผมก็งง
อ่า
ว่าเอาไว้ทำไมไหม
ทำไม
เอาไว้ล้างลูกตา
เออ
เพราะคนมันจะเอาแป้งมาใส่แป้งเราก็ต้องค่อยๆ
โอ้
แงะ
บีน้ำ
บีบน้ำหน่อย
ล้างลูกตาไปเรื่อยๆ
จอกจอกเออ
อ๋อต้องเขียมเขียมใช้ด้วย
ใช่เขียมดิ
เข็มเข็มใช้เพราะว่า
โอ้โห
เขียม
ตัวแรกโดนปากครั้งแรกสาดไปครึ่งขวด
เออเออ
ใช่
หลังๆไถของไอ้โป้งตลอดเลยพี่โป้งของกูตากูจะบอดแล้ว
ถูก
อ๋
ใช่
เล่นกัน
อ
เราไม่ได้เอาไว้กินนะเราเอา
หนักหน่วง
อืมอืม
ไว้อม
อ๋อ
แล้ววันหลังนี่อมแล้วแบบว่าแป้งเข้าปาก
เออเออ
อมแล้วก็กลั้วแป้งออกมาแล้วก็เสียดายไง
อืม เออ
พ่นใส่ตาพี่เน็กล้างแป้งออกอีกทีเออ
อ๋อถือว่ารีไซเคิลไง
คือแป้งนะออกนะ
ใช่
เออ
แต่เสลดอยู่บาน คนนั้นไม่ใช่จะไก่ชนจะมาพ่นใส่หน้านายบ้า
โอ
นะนะรู้หรือเปล่าครับพี่เผือกรู้หรือเปล่าครับว่าสงกรานต์เนี่ยนะฮะ
้ ครับ อืม
ของไทยเราเนี่ยนะฮะ
ว่า
อืม
ถือว่าเป็นเทศกาลที่แปลกที่สุดในโลกนะเพราะว่าหนังสือ Askmen เนี่ยนะฮะคือเว็บไซต์
ครับ
Askmen เนี่ยเขาได้มีการจัดอันดับนะเป็นเว็บไซต์ของอเมริกานะครับ
ครับ
อืม
จัดอันดับเทศกาลที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกสงกรานต์เชียงใหม่ไทยนี่ติดอันดับเจ็ดของของแปลกในโลกเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อ
มันมาตื่นเต้นอะไรกับการเอาน้ำสาดกันมันเนี่ย
เออเออเออ
เออ
บ้านนอกบ้านเมืองเขาไม่สาดกันเนอะพวกฝรั่งเนอะ
อ่ะ ลองไปดูดีกว่าลองไปดูดีกว่าเอาเพราะฉะนั้นวันนี้ประเด็นก่อนประเด็นก็ต้อนรับมหาสงกรานต์นะครับ
อืม ครับ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอ่าประเด็นของเราก็คือว่า จะมีสงกรานต์แปลกๆยังไง
อยากมีเทศกาลแปลกๆสนุกสนุกในแบบของชาวสามแยกยังไงอ่าไม่จำกัด
อืม เอ อ
อ๋อ
เลยนะเทศกาลอะไรก็ได้
อ่าอยากมีเทศกาลแปลกๆของชาวสามแยกยังไงครับสี่แปดศูนย์
อ่า ครับ
สองเก้าหนึ่งห้า นะครับส่งมานะครับ
ครับ อืมอืม
ย้อนไปนิดนึงครับสิบอ่าเทศกาลที่แปลกนะครับ
ครับ
อันดับสิบนี่มีเทศกาลกระเทียมนะฮะที่รัฐแคลิฟอร์เนียอเมริกา
กระเทียมใช่ไหมฮะไม่ใช่กระเทยนะฮะ
ไม่ใช่กระเทยฮะ
ครับครับ
ครับผม
เทศกาลกระเทียมนี่มันยังไงล่ะพี่โป้งเอ้ย
เป็นยังไงฮะ
เขาบอกว่านะครับเอ่ออันนี้เนี่ย <coughs> คือมันจะมีมหาลัยแห่งหนึ่งที่เมืองกิลลอย
จะมี ครับ
ไม่พอใจเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสซึ่งอ้างว่าเป็นเมืองหลวงแห่งกระเทียมโลก
อ๋อ
เอ้า
ทำให้อีด็อกเตอร์คนหนึ่งที่เป็นอธิการมหาลัยเนี่ยตัดสินใจพิสูจน์ให้ทั่วโลกเห็นเลยว่าเมืองกิลลอยต่างหากที่เป็นเมืองกระเทียมโลกหลังจากนั้นมีจัด
ฮะ
อืม
ยำกระเทียมปลากระเทียมเออ
อ๋อ เอากระเทียมมาบี้กันวางหัวนอนมั่ง
ใช่ ไม่มันไม่มัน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 ฉีกถุงเลยแล้วก็ปลาดังแปะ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 นี่
ฮะ เออเออ ปิ๊ โอ
ไปเ
เทศกาล
้
ดี๋ยวนะ
กระเทียม
มึงเก็บไปเล่นลอยกระทงเถอะคนละกระเทียมกันไอ้บ้า
เออ
ถ้าเป็น
garlic garlic
โอ
อ๋อ garlic
้
garlic
กาลิก
โอ้ yeah yeah I
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่กระเทียมแปะ
I'm no same <laughs> มีบางคนไม่ปลาดังแปะแต่ปลาดังซิมด้วย
โอ้ โอ
นะฮะเป็นกระเทียมตัวเมีย
มาครบ้คู่กระเทียมตัวเมีย
โอ้มุกต่อเนื่องด้วยนะ
เอ้ยน้องชายลากพี่คนนี้ไปกระทืบหลังร้านหน่อยนะ
น้ำมุกตอนนึง โอ้ยโอ้ย
ลากไปกระทืบหลังแผงหน่อยสิ
เออ
แกสดเหลือเกิน
โอ้
เออกะอีแค่งอนว่าประเทศอื่นเขาอวดว่ามี
แกมาแรงแกมาแรง
ครับ
กระเทียมมากกว่าก็จัดเทศกาลใส่
เออ
เออ
หน้ากันเลย
ครับ
ครับอันดับเก้าครับนะเป็นเทศกาลทาสีวัวที่ลักเซมเบิร์กนะครับผมก็เป็นงัวลายเลยสงสารวัวนะ
ว่าง
เออ
แต่บ้านเราเอาจระเข้มาทาเป็นแพนด้า
เฮ้ย
เอาควายมาเป็นควายด้า
จริงเหรอแปลก
เอาหมามาเป็นหมาด้าไม่เคยเห็นเหรอ
อ๋อ
ทาสีดำขาวดำ
ไอไอช้างไอช้างผมเคย
ช้าง
ช้างด้า
เห็นแต่ไอเข้เนี่ย
แพนด้า
มีเคด้าด้วย
โอ้โห
ไอ้เคเป็นแพนด้า
โอ้ย
เออ
อีกหน่อยคงจับตะกรวดมาทาด้วย
ใช่
เป็นเยี่ยด้า
<laughs> รู้สึกว่าทาง ดี เจ อี เอ็ม เอ็ม จะปวดปวดนิดนึงนะฮะ
ครับ
ครับ
เยี่ยด้านะฮะ
เลยไม่ได้พาดพิงดาด้าอะไรทั้งนั้น
ครับผม
อ๋อเหรอฮะ
ขอโทษพี่เมา
ครับ อ๋อ
เออ
สติไม่สมประกอบแต่ขอโทษพี่ย้ำอีกทีว่าพี่ไม่ได้กินแอลกอฮอล์
เออเออเออ
เออ
พี่เมาชีวิต
เออ
โอ้โหดูเสียงต่อไปนะครับเทศกาลอันดับแปดนะครับ
ของพี่เอง
ครับ
ก็มีปลาส้มอิเวอรี่นะฮะที่อิตาลีนะฮะ
ครับ
โอ
ก็โด้ยการเอาเอ่อเหมือนกับว่าจะบอกว่าเอาส้มเนี่ยมาปากันนะฮะเขาบอกว่าเมื่อหลายทศวรรษก่อนจากการที่ชาวเมืองอิตาลีลุกขึ้นต่อต้านผู้ปกครองนครโดยการจับมาตัดศีรษะ
อ๋อ ครับ ครับ อืม โอ
ส่วนองครักษ์ทั้งห้ลายก็ถูกขว้างปาก้อนหินใส่จนเสียชีวิตไอ้ส้มนี่แหละฮะก็เป็นสัญลักษณ์แทนอ่าก้อนหินนั่นเอง
โอ้
อ๋อ
นะฮะเออแล้วก็อีกอย่างนึงก็เอามาปาทำไมมะ
ครับ
ปาเพื่อไม่ให้ส้มล้นตลาด
อ๋อ
อ๋อทำลายทุนเรียกว่าทำลาย
ราคาจะได้แพงเท่าเดิม
ครับ
ทุน
ทำลายทุนทำลายทุน
ทำลายทุน
ผมบอกได้เลยปลาส้มเนี่ยอันตรายมาก
เอาทำไมฮะ
ผมเคยโดนหัวนี่แตกเย็บสี่เข็ม
ยังไงฮะ
เอ้ยส้มอะไรจะมาโดนหัวแตกเออ
เฮ้ย ส้มอะไรมัน
ส้มสายชู
โอ้
มาเหลืออยู่ครึ่งขวดโอ้โหดังงึกเลย
โห